โรงเรียนบ้านบางราพา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขต 1 ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 5 ตำบลท่ากำชำ อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลจนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในปีการศึกษา 2568 มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 153 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 18 คน โดยมีนางสาวปวีกร คลังคล่อง เป็นผู้บริหารสถานศึกษา โรงเรียนบ้านบางราพาได้ดำเนินงานโครงการโรงเรียนคุณธรรม ตามเกณฑ์ระดับ 3 ดาว โดยมีผลการดำเนินงานดังต่อไปนี้ โรงเรียนบ้านบางราพาสมัครเข้ารับการยกระดับเป็นโรงเรียนคุณธรรม สพฐ 3 ดาว เพื่อพัฒนาให้นักเรียน คณะครู ผู้บริหาร และบุคลากร ตระหนักรู้ เข้าใจ และมีกระบวนการคิดอย่างมีเหตุผล ซึมซับคุณค่าแห่งคุณธรรมความดี และสร้างความรู้สึกผิดชอบชั่วดี โรงเรียนบ้านบางราพาได้ดำเนินการตามแนวทางการดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรม สพฐ และมีการรายงานผลการจัดกิจกรรม ตามมาตรฐานและตัวชี้วัดที่กำหนด โดยดำเนินการจัดทำโครงการและกิจกรรมด้านคุณธรรมที่เป็นระบบต่อเนื่อง ค้นหาปัญหา สาเหตุ จัดกิจกรรมอย่างสร้างสรรค์ ผู้บริหาร ครู บุคลากร และนักเรียน ปฏิบัติตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน ครูผู้สอนได้มีการบูรณาการคุณธรรมในการจัดการเรียนรู้ เพื่อปลุกจิตสำนึกอันดีให้แก่นักเรียน มีผลงานคุณธรรมระดับชั้นเรียน อันส่งผลให้นักเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ไม่น้อยกว่าร้อยละ 80 ของนักเรียนทั้งหมด โรงเรียนบ้านบางราพาดำเนินการยกระดับโดยการจัดกิจกรรมในระดับ 2 ดาวครบทุกข้อ โรงเรียนบ้านบางราพานำนวัตกรรมการสร้างสรรค์คนดีที่ผ่านการพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง มาใช้ในการดำเนินการพัฒนานักเรียน ผู้บริหาร คณะครู และบุคลากร ด้านคุณธรรม โดยใช้กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมเป็นฐาน ตามรูปแบบ Pure Power Model ต้นกล้าแห่งความดี สู่โรงเรียนบ้านบางราพา โดยมีหลักการดำเนินงานดังนี้ P Participation หลักการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน U Understand หลักการเข้าใจเข้าถึงพัฒนา R Realize หลักการสร้างความตระหนักร่วม E Evaluation หลักการวัดผลประเมินผล P Plan ร่วมกันวางแผนกำหนดนโยบาย O Operation ลงมือปฏิบัติจริง ดำเนินกิจกรรมต่างๆ ตามแผนที่กำหนด Work ร่วมกันถอดบทเรียนจากการดำเนินงานกิจกรรมต่างๆ E Evaluation วัดและประเมินผลตามสภาพจริง R Reflection สะท้อนผลการดำเนินงานโดยใช้กระบวนการ PLC โรงเรียนบ้านบางราพามีแผนภูมิการดำเนินงานด้านคุณธรรม และมีการนิเทศติดตามภายในอย่างสม่ำเสมอ แต่งตั้งคณะกรรมการนิเทศติดตาม ให้ข้อเสนอแนะในการดำเนินงาน ร่วมกันสะท้อนผลการปฏิบัติงาน และนำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาด้านคุณธรรมต่างๆ โรงเรียนบ้านบางราพามีข้อมูลสารสนเทศด้านคุณธรรม มีการจัดป้ายนิเทศด้านคุณธรรม และจัดทำจดหมายข่าวกิจกรรมด้านคุณธรรมต่างๆ เผยแพร่ผ่านช่องทางออนไลน์อย่างต่อเนื่องอยู่เสมอ โรงเรียนบ้านบางราพาได้มีการสร้างเครือข่าย ทั้งภายในโรงเรียนและระหว่างโรงเรียนกับโรงเรียน ในการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและการดำเนินงาน เพื่อให้ได้แนวทางที่หลากหลาย และเพื่อต่อยอดแนววิธีการแก้ปัญหาที่เหมาะสมกับบริบทของแต่ละโรงเรียน โดยมีรายชื่อสมาชิกของโรงเรียนดังนี้ โรงเรียนบ้านน้ำบ่อ โรงเรียนบ้านบางมะรวด โรงเรียนบ้านท่าชะเมา โรงเรียนบ้านบ่ออิฐ โรงเรียนวัดศรีสุดาจันทร์ โรงเรียนบ้านกลาง โรงเรียนบ้านเตราะหัก โรงเรียนบ้านท่าสู โรงเรียนบ้านบางหมู โรงเรียนบ้านพ่อมิ่ง โรงเรียนบ้านเคียน โรงเรียนบ้านกอแลบิเละ และโรงเรียนบ้านบาระเฮาะ โรงเรียนบ้านบางราพาได้ดำเนินการจัดกิจกรรมด้านคุณธรรม ที่ส่งเสริมให้นักเรียนเป็นผู้นำด้านคุณธรรมผ่านหลายกิจกรรม โดยเป็นกิจกรรมที่พัฒนาผู้นำเยาวชนภายในโรงเรียน ได้แก่กิจกรรมแลกเปลี่ยนคุณธรรม ค่ายคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมขยายผลนักเรียนต้นแบบ ในการขับเคลื่อนหลักฮุกุมปากัตธรรมนูญหมู่บ้านโรงเรียนก้าวดี กิจกรรมโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School กิจกรรมหนึ่งสถานพินิจหกสถานศึกษา และมีกิจกรรมที่พัฒนาเยาวชนภายนอกโรงเรียน ได้แก่ กิจกรรมสร้างการรับรู้เสริมสร้างทักษะการดำเนินชีวิต ตามหลักฮุกุมปากัตธรรมนูญหมู่บ้านโรงเรียนก้าวดี กิจกรรมสองเท้าก้าวเดิน เรียนรู้ประวัติศาสตร์ตำนานเล่าขานความเป็นมาจังหวัดชายแดนใต้ และกิจกรรมจิตอาสาเราทำดีด้วยหัวใจ โครงงานคุณธรรมเป็นแบบอย่างให้กับโรงเรียนอื่นได้ นักเรียนโรงเรียนบ้านบางราพา มีการจัดทำโครงงานคุณธรรมตามกรอบอัตลักษณ์ของโรงเรียน ทั้งโครงงานคุณธรรมระดับโรงเรียน และโครงงานคุณธรรมระดับชั้นเรียน ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลจนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ดังนี้ โครงงานระดับโรงเรียน โครงงานขยะแปลงร่างสร้างคุณธรรม น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง โครงงานต้นกล้าคุณธรรม น้อมนำพระบรมราโชบาย สู่วิถีสุจริตอย่างยั่งยืน โดยกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรม 5 ประการ โครงงานระดับชั้นเรียน โครงงานด้านความพอเพียง โครงงานขยะแปลงร่างสร้างคุณธรรม น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง โครงงานสร้างสุขด้วยการออม โครงงานด้านความมีวินัย โครงงานรองเท้าจ๋าเธออยู่ไหน โครงงานเข้าแถวด้วยใจสร้างวินัยในห้องเรียน โครงงานแต่งกายดีมีวินัยใฝ่คุณธรรม โครงงานด้านการมีจิตอาสา โครงงานอัศวินชวนอาสาเก็บขยะในโรงเรียน โครงงานจิตอาสาไม่ยากอย่างที่คิด นักเรียนเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดีในการจัดกิจกรรมตามคุณธรรมอัตลักษณ์หรือกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรม สพฐ.
จากการที่โรงเรียนบ้านบางราพา มีการจัดกิจกรรมตามคุณธรรมอัตลักษณ์ ส่งผลให้นักเรียนมีคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ โดยมีแนวโน้มที่ดีขึ้นตามลำดับผ่านการปฏิบัติตนที่ดี สามารถเป็นผู้นำและผู้ตามได้ มีการเปลี่ยนแปลงทั้งทางด้านกาย วาจา และพฤติกรรมไปในทิศทางที่ดี นักเรียนได้รับรางวัลคุณธรรมในระดับต่างๆ ตั้งแต่ระดับศูนย์เครือข่าย ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระดับจังหวัด และระดับกระทรวงศึกษาธิการ โดยมีผลงานรางวัลนักเรียนระดับศูนย์เครือข่าย ได้แก่ รางวัลระดับเหรียญทอง ชนะเลิศการประกวดโครงงานคุณธรรม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 รางวัลระดับเหรียญทอง ชนะเลิศการประกวดโครงงานคุณธรรม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ผลงานรางวัลนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษา ได้แก่ รางวัลเหรียญเงิน รองชนะเลิศอันดับ 2 การประกวดโครงงานคุณธรรม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 รางวัลระดับเหรียญทอง การประกวดโครงงานคุณธรรม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 รางวัลชมเชย การประกวดผลงานสื่อสร้างสรรค์ภาพยนตร์สั้นต่อต้านการทุจริต ภายใต้หัวข้อเยาวชนตื่นรู้สู้โกง รางวัลชมเชยระดับดีมาก การแข่งขันกิจกรรมคลิปภาพยนตร์สั้นครอบครัวคุณธรรม ผลงานรางวัลนักเรียนระดับชาติ ได้แก่รางวัลเด็กและเยาวชนดีเด่น ครูโรงเรียนบ้านบางราพาได้เข้าร่วมรับฟังและนำเสนอผลงาน เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กิจกรรมด้านคุณธรรม ระดับภายในโรงเรียน ระดับกลุ่มโรงเรียน ณ โรงเรียนบ้านน้ำบ่อ อำเภอปะนาเระ จังหวัดปัตตานี และระดับเขตพื้นที่การศึกษา ณ โรงเรียนปทุมคงคาอนุสรณ์ อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี โรงเรียนบ้านบางราพาได้มีการสร้างเครือข่ายด้านคุณธรรมกับโรงเรียนอื่น ผ่านการแลกเปลี่ยนเรียนรู้วิธีการดำเนินงาน แนวทางการแก้ปัญหาและร่วมกันแก้ปัญหา โดยการแนะแนวให้คำปรึกษาซึ่งกันและกัน อันส่งผลอันดีในด้านการสานสัมพันธ์ระหว่างกัน โรงเรียนมีการประเมินและสรุปผลการดำเนินงานตามโครงการและกิจกรรมด้านคุณธรรม ดังนี้ โครงการโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School โครงการประชาธิปไตยในโรงเรียน โครงการกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โครงการเศรษฐกิจพอเพียง โครงการสถานศึกษาสีขาว โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม และโครงการโรงเรียนสุจริต โรงเรียนบ้านบางราพาได้จัดตั้งชุมนุมต่างๆ เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้และปฏิบัติกิจกรรมตามความถนัดและความสนใจ ตลอดจนนักเรียนได้มีการเรียนรู้แลกเปลี่ยนความคิดเห็น ขยายผลจากการปฏิบัติกิจกรรมด้านคุณธรรม ให้กับกลุ่มเพื่อนในโรงเรียนเดียวกัน และโรงเรียนใกล้เคียง อีกทั้งยังขยายผลให้กับครอบครัว เพื่อเป็นการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมอย่างต่อเนื่อง โดยมีกิจกรรมชุมนุมที่ส่งเสริมให้นักเรียนได้ปฏิบัติด้านคุณธรรม คือชุมนุมจิตอาสาสร้างสุข และชุมนุมเกษตรพอเพียง นักเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือตามกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ไม่น้อยกว่าร้อยละ 80 ของนักเรียนทั้งหมด จากการดำเนินกิจกรรมโครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ พบว่า นักเรียนมากกว่าร้อยละ 80 มีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนทั้ง 3 ด้าน คือนักเรียนมีความพอเพียง มีวินัย และมีจิตอาสามากขึ้น และคาดว่าเมื่อสิ้นสุดปีการศึกษา นักเรียนไม่น้อยกว่าร้อยละ 90 จะต้องมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนทั้ง 3 ด้าน